สวัสดีครับ C CoCo ครับ อี พี นี้ผมก็จะพามาอัปเดต เจ้ามะพร้าวบอนไซ ต้นที่ผมปลูกโชว์รากไว้นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นปลูกแบบโชว์รากนะครับ แล้วผมก็ปล่อยให้ใบเขา แห้งไปตามธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็เริ่มแตกใบจริงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อายุ น่าจะ เกือบปีแล้วนะครับ เพราะเป็นต้นที่ใช้เวลาในการปลูกค่อนข้างนาน ก็จะให้มาดูว่าเออเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่รากก็ แข็งแรงดีนะครับ วันนี้ก็ อาจจะ ตกแต่งกาบใบเขา สักหน่อยนะครับ เพราะว่ากาบใบเขาเริ่ม แห้งแล้วนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะฉีกระหว่างกลางใบเนาะ แล้วก็ค่อยๆตัดนะครับ พอปล่อยให้เขาแห้งเขาก็จะมีความเหนียวเหมือนกันนะครับ ตัดตกแต่งเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับก็ตัดตกแต่ง เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ไว้ อี พี หน้า ผมจะมาอัปเดต การเจริญเติบโตของเจ้าต้น มะพร้าวบอนไซโชว์รากต้นนี้นะครับ ถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ C CoCo ด้วยนะครับ ไว้ อี พี หน้าผมมีอะไรที่น่าสนใจ จะมาทำให้ชมกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ